สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆนะครับสำหรับการสังเกต การที่เราจะมาเก็บผลมะม่วงนะครับ เพื่อให้มะม่วงของเราเนี่ยแก่จัดนะครับ จุดสังเกตที่1นะครับก็คือดูจากผิวมะม่วงนะครับ ก็จะเป็นผิวนวลๆแบบนี้นะครับ ที่เห็นในกล้องจะเป็นแบบนี้ จุดสังเกตที่ 2 ก็คือ ให้สังเกตก้านที่อยู่คู่ๆกันนะครับ มันจะมีลักษณะก็คือจะเริ่มแห้ง ขึ้นไปนะครับ จนไปถึงกกแบบนี้ อันนี้ก็คือสามารถที่จะ ใช้เป็นตัววัดในเรื่องของ ผลมะม่วงที่แก่ได้นะครับ บางผลเนี่ยมันจะมี เกสรเก่าๆนะครับ อยู่แถวๆนี้เราก็สามารถที่จะดูขึ้นไปได้เหมือนตะกี้ที่ผมดูนะครับ ที่ผมทำมันหลุด ก็คือข้อนี้นะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือ ถ้าผลมันไม่มีอะไรให้เราสังเกตเนี่ย จากการสังเกตที่นวลอันนึงนะครับ แล้วก็สังเกตจากผิวนะครับ ก็จะเริ่มเห็นเหลือบเหลืองๆเนี่ยก็คือมะม่วงนี่เริ่มแก่จัดแล้วที่เขาเรียกสุกปากตะกร้อนะครับ แบบนี้